ใครที่ใช้เมาส์แล้วรู้สึกว่าตัวของลูกกลิ้งอ่ะมันไม่ค่อยดีนะครับ คือมันแบบ scroll ไปบ้างไม่ไปบ้างอ่ะทำยังไงเดี๋ยววันนี้ผมพามาดู ก่อนอื่นก็คือให้เรา แกะมันออกมาก่อนนะครับไอตัวเมาส์ตัวนี้ หลังจากที่ผมแกะออกมาแล้วนะครับ มันก็จะได้เป็นประมาณนี้เนาะ ก็คือจะมีตัว ลูกกลิ้งเมาส์หนึ่งอันนะ อันนี้ถอดออกมาแล้ว แล้วก็ที่เราจะแก้เนี่ยก็คือตัวของเซนเซอร์นะครับ เซนเซอร์ก็คือเป็นตัว เหล็กตรงนี้นะครับ เวลาเราใช้ไปนานๆเนี่ย ตัวของ เหล็กกับไอตัวของเซนเซอร์เนี่ยมันจะขี้ออกนะครับ มันทำให้เวลาเราเลื่อนเมาส์เนี่ย มันก็จะแบบไปบ้างไม่ไปบ้างนะ วิธีแก้ ให้เราเอาคีมมา แล้วก็ หนีบตรงนี้เข้าไป ด้านนี้ ก็คือหนีบมันเข้าไป นะครับ ให้มันแบบติดกันเหมือนเดิม นะ ก็หนีบทั้งบนล่างครับ มันจะมีขั้วอยู่นะเนี่ย อันนี้บนแล้วก็ข้างล่างตัวหนึ่ง หรือถ้าเกิดว่าเมาส์บางรุ่นมันแกะยากอ่ะ มันไม่สามารถแกะไอตัวลูกกลิ้งได้ ก็ลองหาวิธีหนีบดูนะครับ ก็คือหนีบเข้าไปแล้วก็ลองใส่ถ่าน แล้วก็ test ดูก่อนอย่าเพิ่งประกอบกลับนะครับ แล้วก็ลอง scroll ดูว่ามันไปไหมนะ อันนี้ก็คือเป็นแบบวิธีแก้ ที่ผมใช้กับเมาส์หลายตัวแล้ว ตัวนี้ก็ใช้แล้วนะครับ แก้แล้วเรียบร้อย ก็ scroll ลื่นเหมือนเดิม นะ มีหลายตัวแล้วครับ ประมาณนี้ครับ ลองไปทำตามมาดูได้ไม่ได้ก็ คอมเมนต์ถาม คอมเมนต์ทิ้งไว้ได้ครับ